มาดูวิธีเปิดถุงนะ ถุงอาหารถุงปุ๋ยต่างๆเปิดลักษณะคล้ายๆกันครับ พี่นวลมาด้วยอ่ากลับมาด้านนี้ด้านหลังนะครับ สังเกตดูด้านขวามือเราครับ นี่ครับมันจะมีเชือกผูกแบบนี้ ให้เราเอาเชือกออกนะครับ ค่อยๆแกะเชือกออกนะ ถุงข้าวสารถุงต่างๆที่เขาร้อยเชือกไว้แบบนี้ครับ การเปิดก็เปิดในลักษณะเดียวกันครับ โกโก้มาแล้วใจเย็นโกโก้ เดี๋ยวได้กิน นี่แหละมันจะแกะยากไอ้ตอนนี้แหละครับ ตอนที่ทั้งหมาและแมวเนี่ยมารอเนี่ยครับมาวุ่นวาย คลิปยาวสักหน่อยนะครับ อ่า นาน หลุดแล้วนี่ครับโกโก้หลบก่อน สังเกตดูครับเห็นไหมครับง่ายไหม อ่าแม่ถอยไปนิดนึงครับให้เห็น อ่าถุงอาหารสัตว์เต็มๆครับ บัดดี้เลิฟโปครับ นี่เห็นไหมครับ แกะง่ายไหม ถุงไม่เสียด้วย เอาไว้ใส่ปุ๋ยได้นะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไว้ได้ครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว มาโกโก้ แกะไม่ยากนะครับแกะง่ายๆ ถุงไม่เสียหายด้วยครับ อ้าวให้ดูครับ โอ้สองตัวเลย พี่ขาวก่อนดีกว่า อ่าเป็นอาหารเลี้ยงสุนัขนะครับแต่แมวก็ชอบกินครับ เดี๋ยวให้พี่ขาวอยู่ด้านบน อ่า มา พี่นวลแอบมากินตลอดเลยครับอ่าแบ่งให้พี่นวลก่อน เป็นหมาข้างบ้านนะครับโอ้อย่าแย่งกัน
แย่งได้มั้ง
<laughs> เสร็จเลยแย่งได้ใช่ไหมเอาแบ่งกัน
อืม
อ่า
อืม
โอเค อ่าเนี่ยเห็นไหมพอพี่นวลกินแล้วเนี่ยโกโก้ไม่ค่อยกินเพราะว่า
โกโก้ อยากให้พี่กิน
เออ อ่าให้พี่กินก่อนครับ
อืม
โอเคนะครับลองไป ใช้ดูกันครับ วิธีนี้แกะถุงง่ายๆครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ที่จะซื้ออาหารเลี้ยงสุนัขหรือเลี้ยงแมวก็ได้เนี่ยครับสังเกตดูครับน้ำลายหกแล้วนะครับน้ำลายยืดเลย อาหารเลี้ยงสุนัข แล้วก็สามารถเอาไปเลี้ยงแมวได้ด้วยนะครับแมวก็ชอบกินสามารถกดสั่งซื้อได้ในลิงก์ด้านล่างนะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง ค่าส่งฟรีด้วยนะ กดสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับ ไหนขอมือหน่อยโกโก้ อ่า น้ำลายไหลเลย <laughs> ต้องให้พี่นวลไปก่อนเขาถึงจะถึงจะกินนะครับเพราะว่าเหมือนเขาก็กลัวพี่นวลด้วยครับ